ทดสอบ ทดสอบได้ยินไหม โอเค งั้นมาเริ่มการบันทึกเสียงกันเลย ทดสอบเสียงบันทึกครั้งที่หนึ่ง คือเราได้เจอเจ้าหุ่นนี่อยู่ในกำแพงร้านพิซซ่า คือผมไม่รู้ว่ามันมาได้ไงอ่ะ คือตอนนี้แบบเรายังหาปริศนาเจ้าหุ่นนี่ยังไม่รู้เลย และดูเหมือนว่าในชุดสูทมันนั้นจะมีมนุษย์อยู่ในข้างในด้วย แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะว่าซากศพนั้นมันเริ่มเน่าและเหลือแค่เพียงกระดูกเท่านั้นน่ะ แล้วตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ว่าใครอยู่ในชุดสูทนี้ แต่ผมรู้อย่างหนึ่งคือมันเพิ่งพังมาตั้งแต่ 1987 และตอนนี้มันน่าจะเป็นหนึ่งในพนักงานของเราที่อยู่ในชุดสูทนี้แน่นอน แต่ผมคิดว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นพนักงานของเราคนไหน แต่สิ่งที่ผมรู้นั่นคือมีพนักงานของเราคนหนึ่งหายไป ซึ่งพนักงานคนนั้นเขาไม่บอกกล่าวชื่อ ผมจะเรียกฉายาของเขาว่าพนักงานที ซึ่งพนักงานนั้นเขาได้หายตัวไปตั้งแต่เด็กๆหายตัวไปเหมือนกัน คือผมคิดว่าเขาน่าจะตายหลังจากที่ร้านปิดตัวลงไปครับ แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเขาตายเพราะอะไร ซึ่งพนักงานคนนี้นั้นเขายังมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน เธอยังมีชีวิตรอดอยู่ ผมคิดว่ามีการเกี่ยวข้องกับการคดีฆาตกรรมของพ่อเธอ แต่ผมไม่รู้ว่าเธอเกี่ยวข้องอะไรกับในร้านพิซซ่าเฟรดดี้แฟตแบร์ ซึ่งตอนนี้นั้นเราก็ยังสืบสวนอยู่ต่อไป และเขาก็มีพี่ชายอยู่หนึ่งคน พี่ชายของเขาชื่อว่า
อย่าพูดถึงชื่อเขา เขาทำให้ฉันเป็นแบบนี้